สวัสดีชาวลัคนาราศีตุลทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ครูพีพยากรณ์ใช่แล้วจะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้กับชาวลัคนาราศีตุลได้รับชมรับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ดาวประจำตัวในช่วงต้นเดือนของชาวลัคนาราศีตุลเองเนี่ยก็คือดาวพระศุกร์นะครับ ยังคงสถิตอยู่ที่เรือนของตัวเองนะ เรียกว่าได้ตำแหน่งเกษตรนะครับ ค่อนข้างจะเรียกว่ามีความมั่นคงต่อดวงชะตาของตัวเอง นะครับ แล้วก็ดาวประจำตัวเองอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธด้วยนะครับ ดาวพระอาทิตย์เองก็เป็นดาวซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภความสำเร็จต่างๆนะครับ พออยู่ กับดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยก็ย่อมจะนำเรื่องของความสำเร็จต่างๆ เรื่องราวต่างๆเนี่ยมาให้กับชาวลัคนาราศีตุลได้ส่วนหนึ่งนะครับ แต่ดาวพระอาทิตย์เองก็เรียกว่าได้ตำแหน่งเป็น นิจนะครับ ก็อาจจะไม่ค่อย มีกำลังสักเท่าไหร่นะ ความสำเร็จที่ได้มาเนี่ยอาจจะได้มาไม่เป็นไปตามที่คาดหมายหรือคาดคิดเอาไว้นะครับ แต่ก็อาจจะมีเรื่องราวที่อาจจะต้องมีความเหน็ดเหนื่อยบ้าง แต่ก็จะได้มาในสิ่งที่ตัวเองคาดหวังนะครับ และดาวประจำตัวเองอยู่ร่วมกับดาวพระพุธด้วยนะ ดาวพระพุธเองเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ นะครับ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะนะ ก็คือเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เกี่ยวเรื่องของการเดินทางต่างๆ อะไรที่คาดไม่ถึงต่างๆนะครับ พออยู่ร่วมกับดาวประจำตัวของชาว ลัคนาราศีตุลเองเนี่ยก็ย่อมส่งผลให้ชาวลัคนาราศีตุลเองเนี่ยอาจจะมีเรื่องราวที่จะต้อง มีส่วนเกี่ยวข้องกับเจ้านายนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ หรือมีเกณฑ์ที่ต้องมีการเดินทางนะ เดินทางไกลเนี่ยเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะนี้นะครับ พอช่วง วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนแล้ว ดาวประจำตัวของชาว ลัคนาราศีตุลเองคือดาวพระศุกร์มีการยกย้ายนะครับ ยกย้ายเข้าสู่ ราศีพิจิกนะครับ เรียกว่าเข้าไปอยู่ในเรือนการเงินของตัวเอง นะครับ พออยู่ในเรือนการเงินของตัวเองปุ๊บเนี่ย ตำแหน่งที่ เคยมีความมั่นคงมา ก็เรียกว่าได้ตำแหน่งเรียกว่าเป็นปะนะครับ คือไม่ค่อยจะมั่นคงสักเท่าไหร่นะครับ อยู่ในเรือนการเงิน ก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีตุลเองเนี่ยมีเรื่องราวที่ต้องไปเกี่ยวข้องกับการเงินแน่นอน แต่เป็นการเงินประเภทที่อาจจะมีค่าใช้จ่าย นะครับ เกิดขึ้นกับตัวชาวลัคนาราศีตุลเองเนี่ยนะครับ ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เรียกว่ามีรายจ่ายมากนะ เพราะตัวเองไม่ค่อยจะมั่นคงสักเท่าไหร่ในระยะนี้เกี่ยวเรื่องของการจ่ายเงิน นะครับ หรือการรับ เงินมาก็แล้วแต่นะครับส่วนหนึ่งตรงนี้แต่ด้วยความที่ดาวประจำตัวเป็นปะเนี่ยเราเรียกว่าอ่อนกำลังแน่นอนนะครับแล้วก็ยังมีดาวมฤตยูซึ่งอยู่ที่ราศีพฤษภเล็งดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีตุลด้วยส่วนหนึ่งนะครับตรงนี้ยิ่งทำให้มีความอ่อนแอในดวงชะตาเพิ่มเติมขึ้นด้วยส่วนหนึ่งนะครับอาจจะต้องระวังเรื่องของสุขภาพไว้สักนิดหนึ่งนะครับของชาวลัคนาราศีตุลเองนะครับแต่ส่วนหนึ่งนะดาวประจำตัวเนี่ยก็เรียกว่าพอยกเข้ามามาอยู่ร่วมกับดาวพระพุธ นะครับนะอยู่ร่วมกับดาวพระพุธก็เรียกว่าได้ดาวคู่ธาตุน้ำซึ่งกันและกัน ความเป็นปะความที่เรียกว่าไม่มั่นคงของชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยเรียกว่าได้กำลังเพิ่มเติมขึ้นมาส่วนหนึ่งนะมีโอกาสนะที่จะมีการได้รับการสนับสนุนนะเรื่องของ อ่าการเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะสามารถช่วยเหลือชาวลัคนาราศีตุลได้ในช่วงระยะนี้มีโอกาสจะได้เงินจากทางไกล นะครับมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลเพื่อแสวงหาเรื่องของเงินเงินทองทองในระยะนี้เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันในช่วงที่ดาวประจำตัวอยู่ร่วมกับดาวพระพุธนะครับเพียงแค่สองดวงในช่วงระยะนี้นะนะครับตรงนี้ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาอยู่แม้ว่าดาวจะอยู่ตำแหน่งที่อ่อนแอนะครับตรงนี้ นะครับก็เรียกว่าดาวประจำตัวก็จะอยู่ที่ราศี พิจิกนะครับไปตลอดเลยจนถึงสิ้นเดือน นะครับในเรื่องของการเงินโดยตรงของชาวลัคนาราศีตุลเองเนี่ยดาวการเงินคือดาวพระอังคารนะครับช่วงช่วงต้นเดือนเนี่ยเรียกว่ายังคงอยู่ที่ราศีมิถุนนะเรียกว่ายังคงเดินไม่ค่อยปกติอยู่นะครับช่วงนี้เนี่ยระยะนี้เนี่ยของดาวการเงินคือดาวพระอังคารเนี่ยจะมีการเดินถอยหลังนะครับเริ่มเดินถอยหลังแล้วนะการเงินอยู่ใน ราศีมิถุนเรียกว่าอยู่ ในเรือนสุภะของลัคนานะครับแต่ว่าเดินถอยหลังเนี่ยก็เรียกว่าไม่ได้ให้คุณกับดวงชะตาสักเท่าไหร่เงินที่ได้จาก ความสำเร็จต่างๆเงินที่ทำให้การดำเนินชีวิตไปในทางที่ดีขึ้นเนี่ยนะครับเรียกว่ามีเรื่องราวที่ค่อนข้างจะมีความติดขัดในระยะนี้นะครับพอวันที่สิบหกพฤศจิกายนเนี่ยดาวการเงินดาวอังคารถอยหลังเข้าสู่ ราศีพฤษภนะเรียกว่าย้ายราศีมาเลยนะครับย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนมรณะของลัคนา นะครับเป็นช่วงที่แกว่งมากสำหรับชาวลัคนาราศีตุลเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ในช่วงระยะนี้นะครับพอเข้าสู่เรือนมรณะปุ๊บก็ทำให้รายจ่ายมากนะครับมีโอกาสที่จะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่เงินรั่วนะครับยิ่งอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูด้วยยังไงก็ชาวลัคนาราศีตุลก็ บริหารการเงินนะวางแผนการเงินให้ดีๆสักนิดหนึ่งในช่วงระยะนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะนะครับมีโอกาสที่จะมีการจ่ายเงินเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยส่วนหนึ่งนะครับในช่วงระยะนี้นะดาวอังคารจะเดินไม่ค่อยปกตินะไปจนถึงสิ้นเดือนเลยแล้วก็ข้ามเดือนไปด้วยนะครับส่วนเรื่องราวจะเป็นไปยังไงเกี่ยวกับเรื่องการเงินเนี่ยติดตามนะฟังคำพยากรณ์ของพีในช่วงของคำพยากรณ์เดือนธันวาคมอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานของชาวลัคนาราศีตุลเองดาวการงานนะครับตัวแทนการงานของชาวลัคนาราศีตุลเนี่ย ครูพีก็ต้องบอกว่ามองดาวประจำตัวเป็นหลัก นะครับเพราะเป็นตัวตนของชาวลัคนาราศีตุลเอง พอวันที่ สิบสี่พฤศจิกายนต้นไปเนี่ยดาวตัวเองเนี่ยนะครับอยู่ในเรือนการเงินเนี่ยใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของอ่าการเงินนะ บริหารเงินเรื่องของการจ่ายเงินรับเงินก็แล้วแต่นะครับหรือมีการทำสัญญาเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินก็แล้วแต่ในช่วง ระยะหลังจากวันที่ สิบสี่พฤศจิกายนเป็นต้นไปเนี่ยเรียกว่า มีโอกาสทางการเงินเนี่ยที่จะสามารถ ได้เรื่องของเงินมามีแรงสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้เงินมาแบบไม่ทันจะคาดคิดเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะนี้นะครับการงานนะครับเรียกว่างานของชาวลัคนาราศีตุลนะครับจะนำมาเกี่ยวเรื่องของรายได้ได้ในช่วงระยะนี้เป็นอย่างดีนะครับแต่ส่วนหนึ่งเลยเนี่ยงานก็เรียกว่ามีโอกาสที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นงานบางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องระมัดระวังนะครับเรื่องความเสียหายอาจจะมี ปัญหานะในการทำงานเกิดขึ้นกับ partner ของเรานะคู่สัญญาของเราในช่วงระยะนี้ นะครับตลอดจนถึงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานนะครับเกิดขึ้นได้กระทันหัน กับของชาวลัคนาราศีตุลเองนะครับส่วนเรื่องราวของสุขภาพของชาวลัคนาราศีตุลนะครับเรียกว่าพอหลังจากวันที่ สิบสี่พฤศจิกายนต้นไปอย่างที่คุยครูพีบอกนะครับคือดาวประจำตัวมีตำแหน่งเป็นปะนะไม่ค่อยมั่นคง แต่ยังได้กำลังเพิ่มเข้ามาตรงที่อยู่ร่วมกับดาวพระพุธ นะครับ เรียกว่ายังคงมีกำลังที่ดีอยู่นะครับแต่พอหลังจากวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนไปแล้วเนี่ยนะจะมีดาวพระอาทิตย์นะครับหนึ่งดวงเนี่ยนะครับยกย้ายเข้ามาที่ราศีพิจิกเช่นเดียวกันมาอยู่ร่วมกับดาวพระพุธและดาวพระศุกร์นะครับตรงนี้นะครับมีผลทำให้ เรื่องความมั่นคงของชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงไป นะครับแม้ว่าดาวพระอาทิตย์เองเนี่ยจะเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะเรื่องของโชคลาภความสำเร็จต่างๆก็ตามพอมาอยู่ร่วมกับชาวอยู่ร่วมกับดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีตุลด้วยเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีเรื่องราวที่จะประสบความสำเร็จในบางสิ่งบางอย่างนะในหน้าที่การงานของชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยหรือเรื่องของ รายรับต่างๆการเงินต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นได้ แต่จะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพไว้ส่วนหนึ่งหลังจากวันที่ สิบเจ็ดพฤศจิกายนเป็นต้นไปของชาวลัคนาราศีตุลเองนะครับตรงนี้อาจจะเกิดเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้นได้นะครับอุบัติเหตุด้วยส่วนหนึ่งก็อาจจะต้องระมัดระวังไว้สักนิดหนึ่งนะครับด้วยความที่ดาว พระอาทิตย์เนี่ยเข้ามาอยู่ร่วมกับดาวดวงตกชาวราศีตุลนะครับโดยมีดาวพระอังคารและดาวพฤหัสอยู่นะครับอยู่ซึ่งอยู่ที่ราศีพฤษภเนี่ยเร็ง ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีตุลอยู่ ตรงนี้อาจจะต้องระมัดระวังอุบัติเหตุนะครับ เลือดตกยางออกนะ ยวดยานพาหนะของแข็งนะครับ ให้ระมัดระวัง เกี่ยวกับเรื่องราวตรงนี้ไว้สักนิดหนึ่งนะครับ ในช่วงหลังจากวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนเป็นต้นไป นะครับ โดยเฉพาะช่วงปลายปลายเดือนนะ ตรงนี้ครูพีค่อนข้างจะมีความเป็นห่วงนะครับเรื่องสุขภาพสักนิดหนึ่ง ส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของชาวลัคนาราศีตุลเองเนี่ย ดาวความรักคนรักคู่ครองนั้นเป็นดาวดวงเดียวกับเรื่องของการเงิน ก็เรียกว่ามีความผันผวนเดินถอยหลัง ถอยเข้าเรือนมรณะของ ลัคนาชาว ราศีตุลเองนะครับ ในช่วงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนเป็นต้นไป นะครับ ความรักก็ไม่ค่อยนิ่งนะ ชาวราศีตุลยังคงมีเกณฑ์ที่มีโอกาสจะได้ห่างไกลกัน พลัดพรากจากกัน เลิกรากันใน หลายๆคู่ในหลายๆคน หรือบางคนถ้าไม่มีปัญหาเรื่องเลิกรากันคู่ของคนรักอาจจะมีปัญหาเรื่อง สุขภาพเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะนี้ เกิดจากการเจ็บไข้ได้ป่วย เกิดจากอุบัติเหตุ นะครับ ตรงนี้เป็นเรื่องราวที่เรียกว่าอาจจะไม่ค่อย ดีสักเท่าไหร่ของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงระยะนี้นะครับ แต่ใครที่มีพื้นฐานดวงชะตาเรื่องความรักคู่ครองที่มีความมั่นคงอยู่แล้วเนี่ย เรื่องราวต่างๆเนี่ยสามารถที่จะผ่านไปได้ แต่ใครที่มีเรื่องราวที่ มีปัญหาเป็นพื้นดวงชะตาเดิมนะครับ ปัญหาตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องหาทางแก้ไขเนาะ ตรงนี้ใครอยากจะรับคำพยากรณ์ส่วนตัวกับครูพีเพื่อดูถึงเรื่องของพื้นฐานดวงชะตาก็ติดต่อครูพีมาได้นะครับ ก็เรื่องราวความรักทั้งหมดเนี่ยทั้งคนมีคู่หรือคนไม่มีคู่นะครับ ก็เรียกว่าอยู่ในช่วงที่เป็นจังหวะที่ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ในระยะนี้นะครับ ด้วยความที่ดาวพระราหูเองเนี่ยก็เล็งลัคนาของชาวลัคนาราศีตุลด้วยเรียกว่าติดพินทุบาทส่วนหนึ่ง พออังคารเดินถอยหลังเข้าสู่ราศีพฤกษ์นะครับ มีตำแหน่งเป็น ปะด้วย ส่วนหนึ่งก็เป็นราชาโชค แต่ก็เรียกว่าเป็นพินทุบาทด้วยอีกส่วนหนึ่งนะครับ เรื่องราวความรักก็เลยไม่ค่อยมีความลงตัวสักเท่าไหร่ในระยะนี้ของชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ยังไงติดตามรับชมรับฟังครูพีไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าดาวพระอังคารครูพีบอกไว้ล่วงหน้าเลยนะ เรื่องราวความรักเรื่องการเงินจะมีความผันผวนจะต้องอดทนไปจนถึงช่วงเดือนมีนาคมนะครับ แต่รายละเอียดจะเป็นไปอย่างไร จะดีขึ้นหรือจะแย่ลงในช่วงระยะไหนเนี่ยติดตามครูพี อีกทีหนึ่งในช่วงเดือนถัดๆไปนะครับ ว่าจะมีความเป็นไปอย่างไร ขอบคุณนะครับที่ยังติดตามรับชมรับฟังครูพีมาถึงณตอนนี้ สวัสดีครับ